แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย ตีมาสามมาสาม ลงโซโล่แต่มาสาม นี่ <laughs> นี่ ลงโซโล่แต่มาสามว่ะครับทำไมหรอ
คุณผู้ชมครับ ก่อนไปชมคลิปกันผมมีเรื่องมาประชาสัมพันธ์ให้รับทราบนะครับนะ ต่อไปนี้ผมจะย้ายมา live stream ที่เพจ Facebook wine1133 แล้วนะครับนะ สำหรับใครที่อยากดูผมไลฟ์สด หรือว่าอยากจะ test เข้า clan JOS ของเรา ก็สามารถมาติดตามได้ที่เพจ Facebook wine1133 เลยนะครับนะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยทุกคน
สวัสดีครับ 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 <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม wine 113เดิมนะครับนะคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่มีคลิปเกรียนๆหรือว่าฮาๆอย่างเงี้ยของ Free Fire นะคุณผู้ชม สามารถนำไปคอมเมนต์ที่โพสต์ของผมได้นะคุณผู้ชมนะตามรูปนี้เลยซิง ผมจะโพสต์ที่เพจผมนะคุณผู้ชมนะผมจะโพสต์ว่าต้องการคลิปฮาๆของ Free Fire สำหรับใครมีก็เอาไปคอมเมนต์เลย ถ้าหากคลิปใครฮาหรือว่าโดนใจอย่างเงี้ยผมก็จะนำมาลงช่องผมให้นะคุณผู้ชมนะลิงก์เพจผมอยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผมคุณผู้ชม หรือว่าคุณผู้ชมจะเข้า Facebook ไปแล้วพิมพ์ไปว่า WINE 1133อย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็เจอผมเลยครับคุณผู้ชมใครมีคลิปฮาๆก็อย่าลืมส่งไปนะคุณผู้ชมนะใต้โพสต์ที่ผมโพสต์นะคุณผู้ชมนะในเพจนะครับและอีกเรื่องคุณผู้ชมก่อนที่ไปชมคลิปการฝากกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมวันนี้จะไปโซโล่แรงค์กันไปดิโซโล่แรงค์บาเลส <laughs> ช่วงนี้ติดอะไรมากผมบอกเลยว่าซีซั่นนี้ผมจะทำไฮไลท์ขึ้นแดงเกี่ยวกับบาเลสล้วนๆ snipe ล้วนๆ <laughs> เรียกได้ว่าอาจจะไม่เห็นปืนอื่นอาจจะเห็นก็เป็นบางช็อตนะคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมไปโซโล่แรงค์กันดีกว่าดันแรงค์ดันแรงค์กัน ไปเลยครับ
ธงฟ้าเขาอยู่ไกลแท้ทำไม mark แผนที่ไม่ได้วะ คาตูละการ2ตัว ทำไมมันถึงก่อนวะ แม่ง บ้านแนวทั้ง2ตัวเลย มาดีนะมีสเปซ ให้เก็บสักกระบอกอยู่
อ้าวกูได้เพื่อนเฉยเลย
Wow.
โอเคไม่ทำกัน <laughs> ได้เพื่อนเฉยเลย ย่อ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  โอเค เพื่อนสาม <laughs> มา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  เร็ว <laughs> โอเค <laughs> ได้เพื่อนสามหมดทุกคน อ้าวจะมาต่อยทำไมเนี่ย อย่าทำกัน อะไรอะ
Huh?
เพื่อนสามอะครับก็มาดิครับ <laughs> มาสามคนนะครับทำไมหรอฮะ ใครเจ้าก็ได้นะก็มาสามนะ <laughs> ลงโซโล่แต่มาสามครับ ก็มาดิครับเออ ไม่มีกระเป๋าเลยเนี่ย แตกเลยเหรอ <laughs> มาโซโล่ครับแต่พวกกูมาสามครับทำไมหรอ <laughs> อ่านเม้นได้ไหมพี่อ่านอยู่ครับอ่านอยู่ครับ เออทำไมเหรอครับก็คนมันน่ารักอะครับหัวโล้นอะใครก็อยากเป็นเพื่อนด้วย สู้ๆพี่ <laughs> ก็มาสามอะครับทำไมหรอ ทำไมหรอ ก็หัวโล้นน่ารักเกินนะครับ คนก็อยากเป็นเพื่อนด้วยอะครับทำไมหรอ <laughs> อย่าเซลหัวโล้นหนู เอาเพื่อนในทั้งเซิร์ฟเลยไหมเอาไหม ตายแล้วตายแล้ว <laughs> ทำไมหรอ3-1ทำไมหรอ <laughs> จะหลงฆ่าเพื่อนตัวเองไหมเนี่ย เสื้อแดงกับเสื้อขาวนะจำไว้นะช่วยกันนะช่วยกันจำนะทุกคนนะ <laughs> หลงฆ่าเพื่อนตัวเองอีกนะ ไอเราหัวโล้นจำง่ายอยู่ เอาอะไรอะ ตายไหมเพื่อน อะไรกันครับเนี่ย แอคหน่อยแอคหน่อยแอคหน่อย ตีมาสามมาสาม ลงโซโล่แต่มาสาม ลงโซโล่แต่มาสามอะครับทำไมหรอ ตี ยังไงองครักษ์ยังไงไปพวกเรา เล่นโซโล่แต่ได้เพื่อนเฉยเลย ทำไมหรอหัวโล้นน่ารักกันหรอ หัวโล้นก็น่ารักนะครับ บางอาจมาแย่รังแตนเหรอพวกเนี้ยฮะ เป็นเพื่อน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  ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ทำไมหรอสไนเขาไม่น่ารักหรอ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป <laughs>
Oh no!
โอ้แม่งวิ่งน้ำโคตรสโลว์เลยวิ่งในน้ำเนี่ย
<laughs>
โอ้มาดิ
Huh?
โอ้ย โอ้ไม่น่าประมาทเลยเอาแก้แค้นได้หน่อยเพื่อน เพื่อน โอ้ยไม่น่าประมาทเลยกะจะเล็งหัวมันซะหน่อย เพื่อนแก้แค้นให้หน่อยเพื่อน ความหวังอยู่ที่เพื่อนเราแล้วสองคน เออเอามันเพื่อน ตายหมอกมันตายหมอกมันตายหมอก เจอเพื่อนเราหน่อยจ่อยวอด้วยเพื่อนเอามัน เออ เอามันเพื่อน มีเพื่อนด้วยมีเพื่อนช่วยเว้ย ผมน้ำหน้าตายไปเสียชีวิตด้วย <laughs> เพื่อนเราเว้ยเพื่อนเราเดี๋ยวเอาไปหนึ่งไลค์หนึ่งไลค์ add เพื่อนด้วย <laughs> อีกคนนึงไปไหนอะไอเสื้อขาวล่ะ ฮะ เสื้อขาวก็ตายเหรอ ประมาทเกินไปหน่อยอะวิ่งใส่แบบไม่ดูหน้าดูหลังอะ เสื้อขาวมาช่วยยัง เสื้อขาวมาช่วยกันยัง มาช่วยกันมาช่วยกันเพื่อนผมเองทุกคน3คนมาด้วยกันอะ <laughs> เอาไม่ตาย นี่เป็นไงล่ะทีมงานคุณภาพ เสื้อขาวเสื้อแดงจำได้โอ้ผมประมาทเองทุกคนวิ่งในน้ำโคตรสโลว์เลยแบบวิ่งแบบอืดอืดเลยอะ เอาไอวอไม่ติด ช่วยกันเพื่อนช่วยกันช่วยกันลุมลุมลุมระเบิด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  เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไอเสื้อแดงตาย ไอเสื้อขาวมาช่วยเพื่อนเร็ว เอามันเสื้อขาวให้ได้แชมป์นะเสื้อขาว เออ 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 โอ้ย เสื้อขาวก็ตายสองเว้ย โอ้ จบแล้ว ไม่ได้แชมป์เลยพวกเรา
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.